SMG on Tour
S M G Family, our destiny.
สวัสดีค่ะ SMG News Channel ในช่วง SMG on Tour นะคะ อยู่กับตุ๊กตาพิชมนนะคะ SMG on Tour วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมา on tour กิจกรรม ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีของชาวสยามกลการของเราค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม SMG Fun Run นะคะ ต้องบอกว่ากิจกรรมวันนี้ของพวกเราเนี่ย หลังจากห่างหายไปนานนะคะ เราไม่ได้พบตัวรวมตัวกันมาสักระยะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ แต่ในปีที่ผ่านมาเราก็ได้จัดกิจกรรมในรูปแบบ Virtual Fun Run นะคะ แต่วันนี้ค่ะโอกาสดีเราได้มาเจอกันนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันร่วมพลังครั้งยิ่งใหญ่ร่วมกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูทุกคนนี้ค่ะ ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
S M G Family, welcome to our destiny.
คนที่มาวิ่งวันนี้ก็ทั้งหมดรวม
จากวันนั้นถึงวันนี้จะกี่ปี
สี่สิบแปดบริษัท นะครับ มีนักวิ่งอยู่
We still
สองพันสองร้อย คน ก็ขอเสียงตบมือให้ทุกคนหน่อยครับ
จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆรวมต่อเติมเต็มฝัน ที่มีร่วมกันสู่จุดหมาย วันนั้น ด้วยกัน
บริษัทอะไรกันบ้างคะ
สยามพีเคชีเอ
เอ่อ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ว้าว วันนี้มากันหมดบริษัทเลยไหมคะเนี่ย
ก็เกือบเกือบหมดเลยนะคะ
วันนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะพี่
วอร์มทุกวันนะคะ หลังโอทีก็ยังไปวิ่งเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมพร้อมสุดๆว่างั้น
เลิกงานยังไปวิ่งต่อเลยค่ะ
Destiny จากวันนั้นถึงวันนี้จะกี่ปี We still proud to be จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมต่อเติมเต็มฝัน ที่มีร่วมกันสู่จุดหมาย วันนั้น ด้วยกัน S M G Family, welcome to our
เอาละค่ะ เราอยู่กับคุณประภัสที่ปรึกษาของสยามกลการของเราค่ะ วันนี้เตรียมความพร้อมขนาดไหนคะคุณประภัส
อ่าผมว่าพร้อมสุดๆเลยนะ
พร้อมสุดๆฟิตซ้อมมากี่เดือนแล้วคะ
ไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะ
โอ้โห คุณประภัส
เดินนะ เดินเดิน
ที่มีร่วมกันสู่จุดหมาย วันนั้น ด้วยกัน
เอ็ม ดี ของเราทั้งสองท่านคุณหน้าคุณตานะคะ วันนี้เตรียมความพร้อมอย่างไรคะบ้างคะ
ทีมงานก็มีการฟิตซ้อมครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
แล้วคุณธเนศคะวันนี้พร้อมขนาดไหนคะ
โอ้ซ้อมมานานมากครับซ้อมเป็นเดือนแล้วครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เอส เอ็ม จี Family Our destiny. ที่ตรงนี้มีรอยยิ้ม โอบกอดด้วยความรักให้กันช่วงเวลาที่ผ่าน พาเรามาพบกัน มีเรื่องราวความผูกพัน จากวันนั้นส่งมาจนวันนี้ ให้เรามีกันและกันตลอดมา เอส เอ็ม จี Family Welcome to our destiny จากวันนั้นถึงวันนี้จะกี่ปี We still proud to be จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมต่อเติมเต็มฝันที่มีร่วมกันสู่จุดหมายวันนั้นด้วยกัน และวันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกกับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของพวกเราวันนี้ชาว เอส เอ็ม จี นะคะ สวัสดีค่ะคุณแพทย์คุณแพทย์ค่ะ วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับที่ชาวสยามกลการของเราวันนี้มารวมตัวกันทำกิจกรรม เอส เอ็ม จี Fun Run สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ค่ะ
โอ้ยก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบเราสามารถออกมาร่วมกันได้อีกรอบนะฮะหลังจากโดยเฉพาะหลังจากปีที่แล้วที่เราติดเรื่องโควิดนะครับ ก็ดีใจ
จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมต่อเติมเต็มฝันที่มีร่วมกันสู่จุดหมายวันนั้นด้วยกัน เอส เอ็ม จี
แต่งตัววันนี้คือธีมอะไรคะ
โกโกวาค่ะ
โกโกวา อันนี้มั่นใจขนาดไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอ้ยเขามี core value ของเราด้วยมีอะไรบ้างคะ
ซื่อสัตย์ค่ะ
กันร่วมสร้างสรรค์สิ่ง
สามารถค่ะ ขยัน
รวมต่อเติมเต็มฝันที่มีร่วมกันสู่จุดหมายวันนั้นด้วยกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ชนะเลิศการวิ่งระดับ สิบจุดห้า กิโลเมตรประเภทหญิงค่ะ พี่ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อปิยพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกฟค่ะ มาจาก เอ็น เอส เค อมตะนครนะคะ
วู้ดีใจด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ
คือเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ปกติก็วิ่งอยู่แล้วค่ะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว คือเมื่อกี้เห็นเวลาที่ทำระยะในการวิ่งคือ ห้าสิบกว่านาทีเองอะ
ปกติวิ่งเร็วกว่านี้อยู่
คือ สุดยอดมากค่ะ
ที่ตรงนี้ มีรอยยิ้ม โอบกอดด้วยความรักให้กัน ช่วงเวลาที่ผ่าน
รู้สึกยังไงกับกิจกรรม SMG Fun Run วันนี้คะ
แหมรอมาหนึ่งปี ไม่ใช่หนึ่งปีสิสองปีเนาะปีที่แล้วเราวิ่งแบบวิ่งทิปเนาะเที่ยวนี้ได้วิ่งจริงก็รู้สึกได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็วิ่งกันเยอะมาก วันนี้สนุกมากเลยครับ
ปีนี้คึกคักมากครับ สนุกสนานครับ ที่สำคัญอากาศดีมาก
หลังจากโควิดเราได้เจอกันทุกคน happy ทุกคนตั้งใจ สนุกสนานก็ happy มากๆนะครับ
นั้นถึงวันนี้จะกี่ปี We still proud to be จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ รวมต่อเติมเต็มฝัน ที่มีร่วมกันสู่จุดหมาย วันนั้น ด้วยกัน และวันนี้ ที่แห่งนี้ มีคนที่เราพร้อมร่วมจับมือ สานฝันที่ได้ก่อ เพื่อไปให้ถึงปลายทางตรงนั้น
พี่ขาจากไหนคะ
เอ็น เอช เค Bearing Manufacturing ครับ
จากไหนคะ
สยาม เอ็น เอช เค Steering System ครับ
เราคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งคู่มากเลยนะคะ หนูขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรม SMG Fun Run ของเราปีนี้ค่ะ
สนุกมากครับ แล้วดูพวกเรามาร่วมกันหลายหลายร้อยคนนะครับ รู้สึกภูมิใจในความสามารถในความสามัคคีของเรานะฮะ แล้วก็น้องๆที่วิ่งด้วยกันเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
SMG วันนี้รู้ไหมคะ เรามารวมตัวกัน สองพัน กว่าคนเลยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีครับสนุกสนานนะครับ แล้วก็ฟังน้องๆหลาย ๆ คนนะครับ ปีหนึ่งปกติก็ไม่ได้วิ่งเลยนะครับ เป็นโอกาสอันดีที่รวมคนมาวิ่งกันนะครับ อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดี ทางบริษัทเองก็มองว่าอาจจะเอาไปจัดของตัวเองขั้นระหว่างปี เพื่อที่ได้ยิงได้มีโอกาสวิ่งได้ตลอดเวลาเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้หนูอยากให้มีกันทุกปีเลยค่ะ เอ็ม ดีขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่เห็นทีม SMG มากันหลายคนเขาแต่ว่ามาเนี่ยน่าจะยอดสูงสุดแล้วตั้งแต่จัดมาเห็นหลายๆคนก็ฟิตดีนะฟิตกว่าผมเยอะเลยยังไงเดี๋ยวผมปีหน้าเดี๋ยวจะไปซ้อมมาใหม่แล้วพยายามจะวิ่งให้เร็วกว่านี้
โอ้รู้สึกดีใจมาก พวกเรามีความเป็นหนึ่งอันเดียวกันอย่างมากเลย แล้วก็เราหวังว่าปีหน้าเราอยากจะเห็นมากกว่านี้อีก สัก ห้าพัน คนหรือ หมื่น คนไปเลย
ที่ตรงนี้ มีรอยยิ้ม
เต็มมาก ได้รางวัลแฟนซีของเราวันนี้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะจากบริษัทอะไรคะพี่ จากบริษัทอะไรคะ
จากบริษัทสยาม เอ็น เอส เค Steering System ครับ
เฮ้ย พี่วิ่งกี่กิโลคะเนี่ย
สิบ กิโลครับ
ฟิตพร้อมมากเลย ปีหน้าเรามาร่วมกิจกรรมอีกไหมคะ
เข้าร่วมแน่นอนครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอส เอ็ม จี Family Welcome to our destiny จากวันนั้นถึงวันนี้จะกี่ปี We still proud to be จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมต่อเติมเต็มฝัน ที่มีร่วมกันสู่จุดหมาย วันนั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยกัน
สวัสดีเจแบตเตอรี่นะคะทุกคน
มาวันนี้
วันนี้หนูถามนิดนึงค่ะความรู้สึกที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ของเอส
ที่แห่งนี้ มีคนที่เราพร้อมร่วมจับมือ
เอ็ม จี Fun Run สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับก็รู้สึก
สร้างฝันที่ได้ต่อ
ดีใจนะครับเพราะว่า
ไปให้ถึงปลายทางตรง
ในโอกาสนี้เราก็สยามมอเตอร์เราครบ เจ็ดสิบ ปี แล้วก็เป็นการ
ค่ะ
เอส เอ็มจี
จัดงานครั้งที่ สาม ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
Welcome to our destiny
ค่อนข้างที่จะดีกรีเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะครับปีนี้ก็
จากวันนั้นถึงวันนี้จะกี่ป
เรียกว่ามีกิจกรรมค่อี นข้างหลากหลาย แล้วก็การเตรียมการค่อนข้างดีนะครับ
We still proud
สถานที่สวยงามมากเลย
จับมือกันร่วม
อ่
นะครับวิ่งเนี่
สร้างสรรค์
า
ยทุกระยะเนี่ย
ดีๆ
มีความประทับใจแล้วเราสามารถที่จะเก็บความประทับใจร่วมกัน
ร่วมต่อเติมเต็มฝัน ที่มีร่วมกันสู่จุดหมาย
ระหว่างกลุ่มของบริษัท เอส เอ็ม จี นะครับ ได้มาเจอกันหลังจากโควิดเนี่ยเรารู้สึก happy มาก
เอส เอ็ม จี Family Welcome to our destiny จากวันนั้นถึงวันนี้ เอส เอ็ม จี We still proud to be จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมต่อเติมเต็มฝัน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับกิจกรรม เอส เอ็ม จี Fun Run ปีนี้ของพวกเรานะคะ ต้องบอกว่าครั้งนี้พวกเรามารวมตัวกันกว่า สองพัน ชีวิตนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ ภายใต้กิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของกลุ่มสยามกลการของเรานะคะ ต้องบอกว่าการที่พวกเราทุกคนจะเข้ามาสู่เส้นชัยเนี้ยนะคะ ขาดไม่ได้เลยกับ Core Value ที่เราร่วมปฏิบัติกันมาซื่อสัตย์สามารถขยันนะคะ จนทำให้พวกเราสามารถเข้ามาสู่เส้นชัยพร้อมกันได้อย่างมั่นคง และก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ที่ตรงนี้ มีรอยยิ้ม โอบกอดด้วยความรักให้กัน ช่วงเวลาที่ผ่าน พาเรามาพบกัน มีเรื่องราวความผูกพัน จากวันนั้นส่งมา จนวันนี้ ให้เรามีกันและกันตลอดมา เอส เอ็ม จี Family Welcome to our destiny จากวันนั้นถึงวันนี้จะกี่ปี We still proud to be จับมือกันร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ร่วมต่อเติมเต็มฝัน ที่มีร่วมกันสู่จุด